อันนี้คือหลังจากที่มัน ไอ้ตีมันไหม้รอบก่อนเหมือนกับพี่
ครับ อันนี้รอบแต่ว่า
อันนี้ตอนนี้คืออันขี้ไหม้ใบหญ้านี่บ่มีแล้วเนาะ
ครับ
มันไหม้เป็นวงกว้างเหมือนกับพี่
มันก็ลามไปโดนยาเพราะว่า วันนั้นมันไหม้มาตั้ง หน้าร้านเลยเนาะ นี่มันไปตั้งพุ่น วันหลังนี่มันไปตั้งบ้านของพี่กบ
ไฟมันแทบไม่เหลือหญ้าแล้วนะแต่ไฟเมื่อคืนก็สูงมาก ก็ดูต้น
วันที่เสาร์ซีนั่นพอดีต่อตั้งนี้มันแตกมันก็เลยดับพุ่นมันก็เลยบลาม เฮาก็ว่าโอ้ นี่ครับ
พี่ครับเหตุการณ์ที่แจ้งเข้ามาเนี่ยก็คือว่ามีเปลวไฟเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ
ใช่ค่ะเกิดขึ้นเองค่ะ
เกิดขึ้นมาประมาณกี่ครั้งแล้วครับ
2 ครั้งค่ะครั้งแรกวันที่
ครั้ง
24 กุมภาเป็นคืนวันที่ 24 ราวๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ
5 ทุ่มเศษ
ครับ
ค่ะแล้วก็ไฟโหมสูงมากก็คือประมาณเกือบเที่ยงคืนคือทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะที่ไหม้อยู่ วันนั้นพี่ไม่รู้เรื่องมารู้อีกทีก็ตอนเช้า
อ๋อ ครับ
ค่ะแล้วก็ครั้งที่2ก็คือเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้เลย
ใช่ค่ะ เริ่มมีเปลวควันครั้งแรกนะพี่ดูจากกล้องวงจรปิดประมาณทุ่ม 59แล้วหลังจากนั้นประมาณ 2 ทุ่มเสร็จก็เริ่มมี ไฟลุกขึ้นมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เห็นว่าทางร้านมี ภาพกล้องวงจรปิดที่จับได้เลย
มีค่ะแต่ว่ามันอยู่ มุมของภาพพอดีเลยสุดปลายกล้องก็พอได้เห็นเลยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ช่วงที่เกิดเหตุนี่คือมีสังเกตว่าใครมาจุดอะไรหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
อ่าฮะ
ไม่มีเพราะว่าพี่ดูภาพก่อนหน้าด้วย
ครับ
ค่ะไม่
ก็ไม่มีใครเดินไปเดินมาแถวนี้เลย
มีค่ะ
อืม
เมื่อคืนก็ยังโชคดีที่ยังมีชาวบ้านที่เขายังนั่งทานอะไรกันอยู่หน้าบ้าน
ครับ
เขาก็เลยรีบมาแจ้งข้างบ้านให้ทราบเพราะว่าตัวพี่ไม่อยู่บ้านเมื่อคืน นะคะ แล้วก็มีการโทรศัพท์โทรตามว่าเกิดไฟไหม้ที่เดิมอีกแล้ว
อือฮึ
เปลวขึ้นสูงมากก็เลย วันนี้ก็เลยพยายามจะติดต่อเจ้าหน้าที่
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทางอบตเข้ามาตรวจสอบแล้ว เป็นจะได้ของครับ จุดนี้ที่ตั้งหลังของเขานี่
จุดที่มันเกิดมัน ตอนนี้คือเขาบหันเปลวไฟนะครับเนาะสาเหตุเขาก็ยังบ่ฮู้แน่ชัดนะครับเนาะแต่จากดูสภาพนี่มันมีร่องรอยของเชื้อเพลิงนะครับเนาะ
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
มันมีร่องรอยเชื้อเพลิงแล้วก็มีรอยไหม้
อืม
แต่ จากที่ว่า ผู้ประสบเหตุการณ์เพิ่นเล่าให้ฟังนะครับเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกว่า มันน่าจะปะทุจากพื้นดินขึ้นมา
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังบ่สามารถพิสูจน์ได้เตื้อนะครับ
อืมครับ แล้ว
เบื้องต้นเดี๋ยวเขาจะประสานกับเจ้าของพื้นที่เพิ่นคงจะเป็นทางหลวงชนบทครับผมจะเป็นเขตของถนนทางหลวงชนบทเด้อมาถึงแนวเสาไฟนี้เบื้องต้นนี่จะประสาน
ครับ อือฮึ อือฮึ
เริ่ม
เบื้องต้นทางวาจาก่อนแล้วก็อาจจะมีเป็นหนังสือตามเข้าไปครับผม
ควัน แล้วก็ ไฟเริ่มติดแล้วก็
โอเคครับผม
ว่า ครับ
ลุกลาม